โอ้ยมานั่งเลียลิ้นแผลบๆเลยได้ยินใช่ไหมลูกได้ยินหม่ามี กำลังเตรียมอาหารให้เขาอยู่นี่ดูมี เปียกเปียกเม็ดเม็ด มีไก่ไก่ <laughs> ตาช่างซื้อมา2อันเลยเผื่ออันใดอันหนึ่งเสีย โอ้ยนั่งรอเลย แป๊บหนึ่งลูกหม่ามีเตรียมแป๊บเดียวเดี๋ยวหม่ำๆเลยนะครับอาหารเย็นอาหารมาแล้วแล้วก็มีนกบินผ่านวิ่งไปนู่นแล้วก็วิ่งกลับมากลัวนกย่างเอาดูดิสิสนใจนกลูกๆมาเดี๋ยวเอาโต๊ะก่อนเอาโต๊ะก่อน เขาเป็นหมา alert อะเขาเป็นหมา <laughs> โอ้ยเขาเป็น hyper อะฮะไอ้นู่นก็สนใจไอ้นี่ก็จะสนใจอะสนใจทุกเรื่องเลยอะ นกก็จะไล่กินก็จะกินทุกอย่างรีบหมดรีบทำไมฮะ slow life สิลูก slow life ชีวิตหนูไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอะไรเลยนะ นี่ วันนี้กินเหมือนเมื่อวานนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่ามีจะลดเปียกแล้วนะหม่ามีจะให้กินแบบว่าเหมือนเดิมสูตรเดิมเนี่ย2วันแล้วก็ค่อยๆลดเปียก วันนี้ก็เป็นเปียก200กรัม เม็ดเม็ด35กรัม ไก่ต้ม เนี่ยมีสมาธิในการกินหน่อยสิลูกได้ยินเสียงนก ไก่ต้ม15กรัมแล้วเดี๋ยวเย็นก็กินเม็ดเม็ดอีก40กรัมนะครับกินช้าๆลูก เตี้ยเขาเป็นคนที่เวลากินเราสามารถจับตัวเขาอะไรเขาได้หมดนะเขาไม่ห่วงนะ หม่ามีแบบเคยขยับจานอะไรเงี้ยเขาไม่ห่วงเลยเขาไม่ห่วงจานชามเลยเขาไม่รำคาญเวลาที่เรายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยจับตัวจับอะไรเขาอะตอนกิน แต่ถ้าตอนจะนอนกำลังจะหลับเนี่ยถ้าไปจุ๊บไปอะไรเขามากๆเนี่ยเขาจะรำคาญ <laughs> แต่ถ้าตื่นแล้วเนี่ยหลับเต็มอิ่มแล้วเนี่ยจุ๊บได้อารมณ์ดีเขาจะเป็นประมาณนี้นิสัยเขาโอ้โหหนูกินหมดเกลี้ยงแบบ เกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆเลยลูกหนูว่ากินเร็วเกินไปเนี่ยเห็นไหมกินเร็วอ่ะโอเคอ่ะไม่เป็นไรไปนั่งพักเดี๋ยวค่ำๆกินใหม่เดี๋ยวไปวิ่งเล่นก่อนนะคะโอเค จะไปไล่นกต่อโอ้โหเลียเลียเลียมันสงสารจังเลยไม่อิ่มเหรอลูกเหรอพอแล้วลูกเดี๋ยวอ้วนเนี่ยหุ่นกำลังดี นอนนี่ไหมนอนเตียงๆไหม นอนเตียงๆไหม